ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมการ แกะสลักไม้นะครับให้เป็นรูป คนนะครับรูปหน้าคน เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่า ช่างเขา แกะ สลักไม้แบบไหนนะครับ อ๋อ อันนั้นก็มาอยู่โดนแล้วเนาะเนาะ
ฮะ
มาอยู่โดนแล้วเนาะฉันเนาะ
ไม่สี่เดือนแล้วเด้อยู่นี่มาอยู่นี่
สี่เดือนมาแต่บ้านครับ
ฮะตั้งแต่สมัยยโสผม
มาแต่ บ่
ครับ พักอยู่นั่นแหละ
โอ้เป็นสร้างแกะสลักไม้
ครับอยู่นี่แหละ
อันนี้เขาเอื้อนอิหยังก็
เฮ้ย
แบบนี้เขาเอื้อนอิหยัง
อ่า ซิวแล้วนี่
ซิวบ่
ครับ
ซิวแบบบ่ต้องมีด้าม
ครับ
แบบโคคมเนาะอันนี้เฮ็ดเองที่ครับ
ครับครับครับสั่งอยู่บ้านมีสั่งอยู่สั่งตี ซิว
อ๋อมีสร้างตีซิวอยู่
ครับ
ซิวน้อยซิวใหญ่โอ้มีหลายแบบอยู่นั่นเนาะ บัดนี้เหล็กอันนี้เอาเหล็กอิหยังเนาะมาเฮ็ด
เล็กแหนบครับ
แหนบ
ครับ
อ๋อ เหล็กแหนบรถ บัดนี้ก็ใช้ไม้ตีจังซี่
ครับ แม่
ตีปุ๊บปุ๊บ
ยัง บ่แพ้นี่นะนี่
อ๋อ
แพ้ซิวเฮา
แต่บัดนี้ไม้ที่เป็นค้อนนี่มันก็แตกไปเรื่อยแตกไปเรื่อยเนาะ
ครับแพ้คือเดี๋ยวเขาเห็นไม้ไปนะ
ครับ
อยู่เล็กคันเล็กตีเล็กมันบานออกเลยนี่ต้น
อืม
เฮาได้เสีย
บัดนี้ก็มันสั่นไปเรื่อยๆโอ้โดนอยู่เนาะเพื่อสิเปลี่ยนอันใหม่
นี่บ่สั่นง่ายแล้วบ่แพ้กันไม่
อ๋อ อันนี้เคิ้นไม้เนื้อแข็งบ่ครับเนี่ย นี่ที่ไม้
ครับครับแข็ง
โอ้มือเจ็บมือเติบตัวน่ะ
ฮะ
เจ็บมือเติบตัวเพื่อสิแล้ว เอาอ๋ออันนี้เฮา เฮามีความรู้ในการได้เป็นภาพวาดอิหยังอยู่แล้วแกะสลักอยู่แล้ว
ครับ
เฮาก็สามารถที่จะเจาะตาเจาะอิหยังคิ้วมันได้เลยว่าเถาะ
ได้ใช้แล้ว
อ๋อ คนเจาะบ่เป็นนี่เสียไม้เลยนะ
ครับ อยากแบ่งชิ้นส่วนมันบ่ อยากกะแบ่ง
อืม ผมมาถ่ายไอ้อันนั้นได้เทื่อแล้วสามสี่คลิปละ
ไม่ใช่อยู่นี่บ่
นี่ทั้งนานนั่นแหล้ว
อ๋อ
แต่บัดนี้มันก็บ่ได้ว่ามาแกะไอ้ไม้ สลักไม้จังซี่
ครับ
อันนี้เพิ่นปรับปรุงใหม่หลายอย่างอยู่เนาะ ข้างใน มันสิแล้วมื้อใดบุเนี่ย ผมก็เลยว่าเออผมผมผมมักพวกงานศิลปะอย่างอยู่ แต่ว่า มันบ่ฮู้เรื่องนี่แหละนี่นี่ว่ามันคือหยังเนี่ยมันบ่งบอกหยังแน่เขาตั้งชื่อว่าจังได เป็นหยังคือมีไอเดียเฮ็ดแบบนี้
นั่นครับ
นั่นล่ะ เฮ็ดเป็นรูปหัวคน
เพิ่น ประมูลงานมาเพิ่นมีแบบมีหยังอยู่นะเพิ่นเลย
บ่
เฮ็ดไปตามเพิ่น เพิ่นเขาแบบเพิ่นมีชื่ออยู่ดอกผมก็บ่ฮู้นำมัน
นั่นแหละ
กลับไปหั่นให้นอนกลับมานี่
เขาเหมาบ่ได้กลับบ้านติ โอ้เฮ็ดตาเฮ็ดนะ แล้วแล้วบัดนี้คันคันอยู่ไอ้ยโสนี่เฮ็ดหยังกันก็เฮ็ดอันนี้คือกันบ่
แค่บานประตู
แกะอ๋อ
อันบานประตูใส่โบสถ์ใส่โบสถ์ครับว่าไง
อ๋อบ่
เอาคือม้วนลายนี่เอาเบิด หน้าบันมังไม่เอาเบิดหล่นนะ
บ่ อ๋อ
มันเป็นลาย
บ่ เออ
ขึ้นมาหมดผม ไปทางเฮ็ดประตูโบสถ์แล้ว
เริ่มเป็นรูปเริ่มเป็นแล้ว อ๋อ ครับ
ครับนี่มันสับยากกว่าสับนอนจังหน่อย
อ๋อ
ปวดแขน
มันปวดแขนเนาะ
เมื่อคือลงข้างล่างถึง
อ๋อ มันง่ายกว่ากัน
ครับ
ปลูกผักไว้หลังบ้าน ผลไม้ก็มีไว้พอได้กินเฮ็ดแต่แก้วมังกรแล้วเว้ยผมน่ะเข้าใจเกษตรกรนะ ว่าเขาก็บ่รวยดอกแบบนี้เพราะหยังเพราะเขาขายบ่ได้ราคา เฮ็ดหยังมานี่บ่ได้ราคาหมด ผมน่ะเข้าใจแล้วว่าเกษตรกรน่ะพ่อค้าคนกลางเอาไปกินหมด พ่อค้าคนกลางนี่บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่เงินน่ะมาแล้วก็มาซื้อแล้วก็ไปขายไปก็ได้เงินน่ะได้กำไรมาละ
เมื่อจังซี่ก็เบิ่งเหมือนคนหลับตาเด้อนะ
ครับเลยผมก็เฮ็ดขาเขา
เฮ็ด อยู่ผาขาวปลูกหยัง บ่ โอ้ยผมเห็นเขาเฮ็ดได้นั่นนะ พริกราคาตกไอ้แตงโมคือกันพอออกมาปุ๊บบัดนี้ก็ขายบ่ได้ แค่นั้นแล้วผมแบบอยากปลูกแบบสมุนไพรไว้นะก็คือเด็ดกินนั่นแหล้วเฮา
อืม
แย่มันตอกของถึงมาลงมาว่าได้
อ๋อ
มันฟันลงไปนี่
มันบ่ได้มันต้องตอกจากข้างล่างขึ้นนะ
จะตอกข้างล่างขึ้นไปข้างเส้นไม้บ่ได้
อ๋อ
ครับ ข้างล่างอย่างเดียว อ๋อมันดูเป็นปากเลย
ปอกงาน
อืม อยากให้ออกหนาเก่าอันซิวอันใหญ่ นั่นน่ะ อุปกรณ์มีเพียบเลย มีตั้งหลายอันตัวนี้ ชิ้นตัวนี้ อ๋อเป็นรูปแล้ว อืม
เขาเจ้ารับเหมาแล้วเขาจะไปจ้างเขาใส่ขอบมัน
อ๋อแล้วเขาก็ไปจ้าง เขาเหมางานมาแล้วเขามาจ้างเฮาให้เฮ็ด
ผม อันนี้ก็เมฆก้อนบักไง อ๋อ อ๋อ อย่างงานเป็นประทัน อืม อ่าเฮ็ดเกี่ยว อืม จะมาขัดนี่ อย่าลืมปลูกฟ้าทะลายโจรเลยมันคือราคาดีคือนั่นดี อ๋อ ฟ้าทะลายโจร สมุนไพรเนาะ เออ
อ๋อก็ยิ้มแล้วนี่
อ๋อ
มันหลายอยู่
เออโอ้หลายอัน หลายอันหลายแนว
มันเป็นเศร้าสามสี่สิบพุ่นละ
เออ นั่นนะเครื่องมือ เครื่องมือหากินของช่าง แกะสลักไม้ ช่างชื่อหยังเนี่ย
ซื้อริมครับ
ชื่อลิม
ครับ
โอ้ช่างลิม
วางริมมาสมัย
อ๋อนั่นนะ นั่นนะ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชม การแกะสลักหน้าคนนะครับ ที่ จาก ท่อนไม้นะครับ ได้แกะได้สวยงามมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ